สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารคลีน อาหารง่ายๆ อาหารสำหรับผู้ป่วยทานกันอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าอุ้มจะทำเมนู แกงจืดมะระค่ะ แกงจืดมะระกับอกไก่สับปรุงรสนะคะ อันนี้ป้าอุ้มล้างมะระแล้วก็หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เอาไส้ข้างในเนี่ยเขาออก จากนั้นเดี๋ยวป้าอุ้มจะลดความขมของเขาด้วยเกลือค่ะ เดี๋ยวจะคลุกเกลือนะคะ ให้ทั่วๆ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็พักรอไว้นะคะ รอจนกว่าน้ำขมๆที่อยู่ในเนื้อของมะระเนี่ยจะคายออกมาที่ภาชนะนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คดูค่ะ ถ้ามีน้ำคายออกมาที่ภาชนะเนี่ยนะคะ เราก็นำมะระของเราเนี่ยไปล้างเกลือ ล้างความเค็มออกนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ป้าอุ้มจะพักรอไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาตั้งน้ำซุปรอไว้ก่อนนะคะ ป้าอุ้มจะใช้ผงปรุงรสจากผักนะคะ ผงปรุงรสผักสูตรลดโซเดียมนะคะ ไม่เค็มนะคะ อันนี้เราจะใส่ 1 ช้อนชาต่อน้ำ1ถ้วยค่ะ วันนี้ป้าอุ้มใช้น้ำประมาณ 4 ถ้วยนะคะ ก็จะใส่ประมาณสัก 4 ช้อนชาค่ะเดี๋ยวรอน้ำซุปเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ไปเตรียมทำอกไก่สับปรุงรสกันค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมอกไก่ปรุงรสกันนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะใส่แครอทสับเล็กน้อยค่ะ อันนี้เห็ดหอมนะคะ แช่น้ำจนนิ่มแล้ว แล้วก็สับพอละเอียดเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ กระเทียมค่ะ พริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ เกลือฮิมาลายันนะคะ หรือเกลือชมพูของเรา หรือใครจะใช้เกลือดำก็ได้นะคะ สักปลายปลายช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะจากนั้นก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวคลุกเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เราก็ใส่เนื้ออกไก่ปรุงรสของเราลงไปเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำที่มีความขมของมะระเจือปนเนี่ยละลายออกมากับน้ำเกลือนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมะระของเราเนี่ยไปล้างนะคะ จนหมดความเค็มนะคะ ล้างน้ำสะอาดจนหมดความเค็มสัก 2-3 น้ำค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำขมๆนี้ออกแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดกันค่ะ พอใส่เนื้ออกไก่ลงไปแล้วเราก็ใส่ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำจนนุ่มแล้วอันนี้ป้าอุ้มหั่นไว้เป็นเส้นยาวๆ พอดีคำนะคะ เพิ่มความหอมกลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วย มะระนะคะ มะระที่เราล้างจนหมดความเค็มดีแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวป้าอุ้มจะปรุงรสเพิ่มเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือนะคะ เกลือชมพูหรือว่าเกลือดำก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเกลือสมุทรก็ได้นะคะ ประมาณสัก 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความกลมกล่อมอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีน้ำตาลจากหญ้าหวานนะคะ ก็ใช้น้ำตาลจากหญ้าหวานได้นะคะ แต่พอดีป้าอุ้มมีน้ำตาลจากหล่อฮังก้วยนะคะ ก็จะใส่ไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเราเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ป้าอุ้มใส่ไปนิดเดียวนะคะ นิดเดียวแค่ปลายช้อน ตัดรสเค็มเล็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแค่รสชาติเดียวรสเค็มอย่างเดียวเนี่ย ถึงแม้จะเค็มน้อยไม่ได้เค็มมากแต่เขาก็มีแค่รสเดียวแล้วก็ จะไม่อร่อยจะไม่กลมกล่อมนะคะ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะทานได้น้อยเราก็ ปรุงนิดนึง แต่ถ้าสำหรับผู้ป่วยที่ควบคุมน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ค่ะน้ำตาลไม่จำเป็น เดี๋ยวป้าอุ้มจะปิดฝานะคะแล้วก็รอเขาสุกนะคะพอสุกดีแล้วเราก็ โรยด้วยต้นหอมซอยนะคะแล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อยจากนั้นก็เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาจัดใส่จานกันนะคะ